ไก่ผัดเป็ดมะม่วงน่ากินอ่ะแกเอาไปกินเล่นก่อนเลยแป๊บเหลืออีก2เมนูยังไม่เสร็จรอแป๊บอีก2เมนูมีอะไรมั่งอ่ะมีเต้าหู้มูัพับต้นหอมผักชีเก้ว่าฉันจะทําอะไรอ๋อข้าวริซอตโต้กับย่าฟรั่งขอด่าว่าอีกจิบทีได้ไหมอ้ยมีเพื่อนนะจะดา่าแรงอะไรเบอร์นั้นยะเอ้ยเดือดเลยน้ำเพิ่งต้มมาดองมาเดือดอะไรไม่ใช่น้ำกูลและเดือด แล้ววันนี้คิดไงทํากับข้าวกินเองไม่ไปกินข้าวกับผู้ชายละคะไม่อะไม่ว่างไม่มีนี่แกจะโงตอบยะใชทำไมฮะนี่ก,ก็รู้อยู่ว่าฉันไม่มีแล้วแกอะมีหรือไงจ๊ะเอายัเไามาแข่งกันใครมีผู้ก่อนคนนั้นชนะเดือดเลยค่ะจะเดือดอะไรนักหนาฮะน้ำเดือด ทำไมเราไม่ปิดเตาวะของกูพอดีสัญญาณเตือนไฟไหม้มันดังมาจากห้องนี้อะครับมีอะไรผมช่วยไหมครับอคือว่าพวกเรากำลังทำกับข้าวกินกันน่ะค่ะแต่ว่าละสายตาไปที่อื่นแค่แป๊บเดียวเองไฟก็เลยไหม้เลยอะค่ะ เมาด้ยค่ะไข่ปอนด้ยค่ะกินข้าวด้วยกันไหมคะไม่เป็นไรดีกว่าครับพอดีผมยังไม่ค่อยหิวไม่หิวไม่ได้ค่ะมาถึงครัวคุณง้อทั้งเพจทานสักหน่อยนะคะเออทานหน่อยเถอะนะคะไม่เป็นไรจริงๆครับผมไม่เป็นไรครับไม่ดีกว่าใครทำครับเนี่ยเราเองปอดหน้าเค้กเปลี่ยนใจทานด้วยยังทันไหมครับ you welcome คะ่ะขอทานเลยนะครับเป็นดีคะใช้ได้ไหมคะดีจัง คนสองคนเนี่ยสมกับเป็ผู้หญิงไทยจริงๆนะครับแม่บ้านแม่เรือนการที่ทาอาหารเก่งเนี่ยทำให้ผู้หญิงสวยแล้วก็มีคุณค่ามากเลยนะครับถ้าใครได้เป็นแฟนนะโชคดีตายเลยแล้วอยากจะโชคดีไหมนะคะเดี๋ยวค่ะอีกเมนูหนึง่งยังไม่ได้ชิมเลยนะคะอาจจะไม่อร่อยก็ได้อย่าเพิ่งเพลียไป ชิมกันค่ะตั้งใจฟังให้ดีนะดันบีเจตว่าไงฮันเลิกงานแล้วหรอคะว้ายนัก,กัเก่งว่ะเป้าหน้าที่ก็ดีนะแต่ว่าสเปคกันอนะต้องลูกครึ่งเท่านั้น Welcome 开放。